หนังร่างทรงเป็นหนังอีกโปรแกรมฉายเรื่องหนึ่งที่ผมอยากดูมาก
อย่างที่คุณเห็นนี่คือคลิปเมื่อ สาม ปีที่แล้ว เป็นคลิปแรกที่ผมเลือกที่จะรีวิวหนัง เป็นคลิปที่ทำขึ้นมาเพื่ออยากจะแลกเปลี่ยนพูดคุย แต่ด้วยความโดนใจอะไรบางอย่าง จากวันนั้นถึงวันนี้ คอนเทนต์หนังก็เยอะกว่าคอนเทนต์เกมไปซะแล้ว จากร่างทรงคือจุดเริ่มต้น มาสู่คลิปที่เปิดการมองเห็น นั่นก็คือรีวิวหนัง โฟร์ King จากนั้นก็มาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น โฟร์ King สอง ขุนพันธ์ รวมถึงหนังต่างประเทศหลายๆเรื่อง สุดท้ายก็ก้าวเข้ามาสู่คลิปที่ mass ที่สุดของช่อง กับคลิปรีวิวสัปเหร่อที่มีคนดูไปแล้วมากกว่า สามแสนสองหมื่น กว่าคน พอเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสาม ผมก็ได้ทำคลิปสั้นไปคลิปแรก และคลิปสั้นที่ mass ที่สุดของผมนั้น นั่นก็คือ The Wild Robot ที่มีคนดูมากถึง สามหมื่นเก้าพัน กว่าคน นี่เป็นข้อการันตีแล้วว่าช่องนี้อิทธิพลของหนังมันทับถมเกมไปแล้ว ผู้ติดตามจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่มีอยู่ สองพัน กว่าคน มาจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ที่กลายเป็น ห้าพัน กว่าคนแล้วนั้น มันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามาแค่จากคอนเทนต์หนัง มันอาจจะมาจากคอนเทนต์เกมที่ mass บ้าง แต่หนังน่าจะเป็นส่วนสำคัญที่สุดในเรื่องนี้ และวันนี้ผมก็ได้เลือกแล้วว่านับจากนี้ไปช่องนี้จะกลายเป็นคอนเทนต์หนัง ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงทิศทางของช่องแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็แค่คนดูหนังที่อยากพูดคุยเรื่องหนังกับทุกคนในมุมมองของผม และช่องนี้ก็จะกลายเป็นคลังหนังของผมที่ผมได้ดูและแชร์เก็บไว้ หรืออาจจะแชร์ให้พวกคุณดูด้วยเช่นกัน และนี่คือที่มาของ My Movie List คลังหนังคนธรรมดา แต่ก็อย่างที่บอกแหละฮะ ผมก็ยังชอบในการทำคอนเทนต์เกมอยู่ เพราะฉะนั้นใครที่ติดตามผมด้วยคอนเทนต์เกม ผมก็ขอบอกนะตรงนี้เลยว่าผมจะไม่ทิ้งพวกคุณ จะมีอีกช่องหนึ่งผุดขึ้นมาเพื่อคอนเทนต์เกมโดยเฉพาะ เราติดตามชมต่อไปนะครับผม